คำนวณความน่าจะเป็นของหลักคณิตศาสตร์นะครับ ผมได้คิดสูตรขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ 91 นะครับ 12 24 45 57 โอเค ก็ขอสวัสดีคอหวยทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ channel รวยเลขหวยพารวย โอเค วันนี้อยู่กับ channel นี้ก็ต้องมีสูตรหวยมาบอกนะฮะ วันนี้นะครับผมจะบอกสูตรหวยฮานอย เป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นของหลักคณิตศาสตร์นะครับ ผมได้คิดสูตรขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สูตรนี้สามารถเอาไปใช้กันได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำนะครับฟรีๆนะฮะผมแจกเอาไปใช้กันฟรีๆเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการคำนวณละกันนะฮะ ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel รวยเลขหวยพารวยไว้ด้วยนะครับ เราจะมีสูตรหวยดีๆนะฮะทุกหวยเลยนะครับ กดติดตามไว้รอเลย โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยสูตรนี้เนี่ยมีอยู่ 4 อันนะฮะ 4 อันนี้เท่านั้นนะครับ สามารถเอาไปเขียนแล้วก็คำนวณตามได้เลยนะครับ 2 คูณหลักพันก็คือนี่นะฮะเลข 3 นะครับ บวกหลักหน่วยก็คือ 6 นะครับ บวก 5 นะครับ 2 3 6 นะครับ 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 นะครับโอเค คำนวณตามผมเลยนะครับ บวก 1 เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้ 8 นะครับ ตัดหลักร้อยออกจะได้เลข 7 นะฮะ แล้วก็เลข 8 นะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ เลขเด่นยังไง เดี๋ยวรอดูตอนท้ายนะครับ ว่าเราจะเอาเลขนี้ไปทำอะไรนะครับ ต่อเลยนะครับ 3 คูณหลัก 10 ก็คือ 3 นะครับ บวกหลักหน่วยก็คือ 6 บวก 3 นะครับ 3 3 9 นะครับ 9 บวก 6 9 10 11 12 13 4 15 15 บวก 3 เป็น 18 นะครับ บวก 1 เหมือนเดิม เท่ากับ 9 นะครับ ตัดหลักร้อยออกนะครับ 4 คูณพัน 3 นะครับ บวกหลัก 10 ก็คือ 3 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 6 นะครับ 4 3 12 12 บวก 3 เป็น 15 นะครับ 15 บวก 6 เป็น 21 นะครับ บวก 1 เหมือนเดิม 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นะครับ ตัดหลักร้อยออกนะฮะ 5 คูณหลักร้อยก็คือ 3 นะครับ บวกหลัก 10 ก็คือ 3 บวกหลักหน่วยก็คือ 6 5 3 15 นะครับ 15 บวก 3 เป็น 18 18 บวก 6 24 นะครับ บวก 1 นะฮะ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 ตัดหลักร้อยออกเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ สูตรนี้มีไว้สำหรับคำนวณเลขเด่นนะครับ ขีดนะครับ เลขเด่นยังไง ทุกคนสามารถเอาเลขนี้เนี่ยไปรูดนะครับ 19 ตะปูแอเล่นหูไปหนึ่งทีนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ สูตรนะครับ รูด 19 ประตูนะครับ ก็คือเป็น 7 8 8 9 1 2 4 5 นะครับ แล้วก็เอาเลขนี้ไปเล่นนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็จะได้ 7 8 8 8 นะครับ 8 9 9 1 นะครับ 1 2 2 4 4 5 5 7 2 ตัวนะครับ นี่ 2 ตัวก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครจะเล่น 3 ตัวเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเอาเลขเด่นพวกนี้เนี่ยไปตีได้เหมือนกันนะครับ 3 ตัวยังไงฮะ 7 8 1 4 นะครับ 7 9 1 5 นะครับ 8 9 2 5 8 8 2 4 นะครับท่านก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 ตัวตรงหรือ 3 ตัวโต๊ดนะครับ 781 หรือ 814 หรืออะไรก็ตามนะครับ เอาเลขนี้นะครับ ไปเล่นได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรการคำนวณหาเลขเด่นนะครับ แจกฟรีนะครับ ย้ำนะครับ ผมเอามาแจกกันฟรีๆเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ สั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Ruay เว็บหวยออนไลน์ มีทั้งหวยรัฐบาล ลาว ฮานอย มาเล และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ฝากง่าย ถอนไว ด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง กดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ